มามามา
สวัสดียามเช้าครับผม
สวัสดียามเช้าครับต้องเอาเช้าแดดออกแต่ปลามันเข้าร่ม
นี่ครับ จัดแต่เช้าครับจัดแต่เช้า
ครับผม แต่ความจริงคือยังไม่ได้นอนนะฮะ
ยังไม่ได้นอน
นี่การวิธีห่างแหนะฮะหยิบไป คือเศษ1/5ขัดไว้ที่ศอก แล้วก็อีกแบ่งครึ่งที่เหลือ เราต้องเคลียร์เศษ ขยะออก
เราจะไปดูครับว่าจะได้กี่ตัวครับรอบนี้
แบ่งครึ่งนะฮะ มา
ไป นี่คือ ครูอ้นนะครับครูอ้น วิธีการ หว่านแห แต่เช้าครับเช้านี้ครับเช้านี้ โอ้ยคุณครูอย่าเดินเร็วหลายคุณครู เอาตรงไหนครับคุณครู
มองก่อนมองก่อน ต้องมองก่อน
นี่ครับเช้านี้เราก็เอาแล้วครับ
เดี๋ยวกลัวโยนไม่
อุ้ย ไอ้นี่ปลามันตายเลยเนี่ย ฮะ
ต้องครับ
เศษมันเลยนี่
มา
โอ้เดี๋ยวครับจานครับจานครับรอแป๊บนึงครับโอ้ นี่ครับจานครับดูครับ เขาเรียกอะไรนะ
ทอดแห
ทอดแหครั้งนี้จะได้กี่ตัวครับดูครับตามตามตาม จะแตกไม่แตกครับแตกหนึ่งแตกสอง โอ้โห สวยงามครับผมสวยงาม เป็นไงครับแก้วครับแก้ว
ถ้าไม่มีปลา
เอ้
ผมให้ถีบลงน้ำเลย่
นี เออ ติดแล้วครับ
มือมา
ติดต่อข้างล่างครับ
มือมา ที่ไหนได้เป็นต่อ ตึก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 เฮ้ยดูดูดูนี่นี่นี่ตึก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  ตึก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 โอ้โหสั่นมากเลย โอ้โหสั่นมากเลย
รอบแรกครับรอบแรกรอบแรกของเช้านี้
โอ้โห สั่นสั่นปลามันสั่นครับ
สั่นครับสั่นครับไม่ใช่ครับ
ปลามันสั่นครับผม
คนหวานมันสั่นครับ
<laughs> ตอนมันหมานไม่มาถ่าย กลัวมันจะฟาว
มาเอามาแล้วมาแล้วมันดิ้นแล้วมันดิ้นแล้ว
ทักษะคือเราต้องค่อยๆดึงให้มันเข้าเผา คือตรงตัวดักมัน ค่อยดึงเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้า
นี่ นี่นี่เอาแล้ว
มีเฮ้ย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 ออกไหม
ไหนครับไหนครับ
ออกไม่ออก
ไหนครับ
ออกไม่ออก ออกไม่ออกครับนี่นั่นไม่ได้โกหกนั่นนั่นดูดูดู นะผมไม่ได้แกล้งนะผมไม่ได้แกล้งนะ มือผมนิ่งนะเฮ้ย เฮ้ย เอาดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะออกครับผม เฮ้ย
ได้ประมาณกี่ตัวครับได้ประมาณกี่ตัวดูดิ
ดูดูเห็นยังเห็นยัง
โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
อุ้ยปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนเหรอ
โอ้ย
ไม่ใช่แล้ว
ลุ่มน้ำอเมซอน
ไม่ใช่แล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่แล้วนะ
เฮ้ยดูดูดู
โอ้ยกหน่อยยกหน่อย
หลุดครับผม
โอ้
เอานะครับ เอา
ไหนครับ ไหนครับ ไหนดูหนะครับ
นะครับ
โอ้
เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม
เห็นครับ เห็นครับ โอ้
นี่
เขาเรียกอะไร ฉากแรกเหรอ
ไม่ ฉาก
เขาเรียกอะไร
ฉากหน้ากล้องคือฉากแรก
ฉากแรก
ขึ้นไม่ได้ครับผม
โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอฉากสอง